สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อีจะพาเพื่อนๆมานึ่งข้าวเหนียวเอาไว้ทานกันนะคะ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับในการเก็บรักษาข้าวเหนียวของเรา หลังจากที่นึ่งแล้วให้มีความอ่อนความนุ่ม เอาไว้ทานกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะแช่ข้าวไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก 1 ชั่วโมงแล้วเราก็จะเทน้ำออกค่ะ ให้เหลือน้ำพอคลุกคลิกนะคะ ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีภาชนะสำหรับไมโครเวฟนะคะ ให้ใช้ฝาปิดที่มีรูระบายอากาศด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ 3 นาทีค่ะ เมื่อครบ 3 นาทีแล้วให้เพื่อนๆเอาออกมาคนกลับด้านนะคะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอีกรอบค่ะ 3 นาทีเหมือนกันค่ะ เราจะทำแบบนี้อบ 3 นาที 2 รอบนะคะ รอบที่ 2 ข้าวก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกดีเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆกลับด้านเหมือนเดิม แล้วก็ชิมดูนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวของเรายังสุกไม่ดี เราก็จะเข้าไมโครเวฟอีก 1 นาทีค่ะ สำหรับการนึ่งข้าวเหนียววันนี้นะคะ อีทใช้ในปริมาณครึ่งกิโลค่ะ ข้าวครึ่งกิโลเหมาะสำหรับการอบ 7 นาทีนะคะ หลังจากครบ 7 นาทีแล้วข้าวของเราก็จะออกมาเรียงตัวกันสวยงามอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆคนให้ไอน้ำออกให้เยอะที่สุดนะคะ ข้าวเรียงเม็ดสวยกำลังอ่อนนุ่มได้ที่เลยค่ะ เมื่อเราคนจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จัดการจัดข้าวเหนียวของเราลงในกล่องข้าวน้อยเลยค่ะ เคล็ดลับของอิทจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในการที่เราจะเก็บข้าวเหนียวให้มีความอ่อนนุ่ม ไว้ทานข้ามวันข้ามคืนก็คือพลาสติกห่ออาหารหรือว่าที่นี่จะเรียกว่าโฟเลียนค่ะ อิทจะใช้พลาสติกห่ออาหารตัวนี้รองไว้ที่กล่องข้าวน้อยของเรานะคะ พลาสติกห่ออาหารตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเก็บกักความร้อนนะคะ ทำให้ข้าวเหนียวอุ่นแล้วก็นุ่มนานค่ะ ที่สำคัญจะเป็นตัวกันอากาศด้านนอกไม่ให้มาปะทะข้าวเหนียวของเรา ทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยเย็นเร็วแล้วก็แข็งนะคะ ข้อดีอีกอย่างคือไม่ทำให้ข้าวเหนียวติดกล่องข้าวน้อยของเรานะคะ เวลาเราทานข้าวเหนียวเสร็จ เราก็แค่ดึงพลาสติกห่ออาหารออกไปทิ้ง กล่องข้าวน้อยของเราก็ยังสะอาดอยู่เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราตักข้าวเหนียวลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดพลาสติกห่อข้าวเหนียวของเราปิดให้สนิทเลยนะคะ อย่าให้อากาศออกได้ แล้วก็อย่าให้อากาศเข้าได้นะคะ ก็เป็นการจบขั้นตอนสำหรับการนึ่งข้าวเหนียวและการรักษาข้าวเหนียวของเราให้อ่อนนุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ อันนี้คือข้าววันที่2นะคะ ที่เราไม่ได้ทำการอุ่นอะไรเลย อยู่ในสภาพอย่างนี้ แล้วก็ผ่านการจกไปแล้วเรียบร้อยจ้า ข้าวเขายังนุ่มอยู่เลยนะคะ นุ่มโดยที่เราไม่ต้องอุ่นไม่ต้องทำอะไรอีกเลย เราก็สามารถทานได้อีกวันที่2 ข้าวเขายังนุ่มอยู่แต่ว่าเพียงแค่ยังไม่ร้อนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานร้อนๆนะคะ เราก็เข้าไมโครเวฟได้ประมาณ 1-2 นาทีแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เราทำการอุ่นมาแล้ว 1 นาทีนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่พร้อมทานได้แล้วค่ะ อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็นิ่มๆนะคะ ร้อนๆอยู่ นิ่มมากเลยค่ะลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ เราจะได้ข้าวเหนียวนิ่มๆไว้ทานกันวันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชูส